เอาละครับคุณผู้ชมครับผมตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Idle Ark ผมนะก็เป็นเกมแบบแนวติดเกาะนะผมนะก็ เกมนี้ผมนะผมก็เพิ่งโหลดมาเลยผมนะแล้วก็ประเด็นคือผมเห็นว่ามันน่าสนใจดีนะเป็นเกมแบบแนวแบบ เออลอยแพแบบนี้นะแล้วก็อันนี้ใครเนี่ย จับโยน โดนจับโยนลงเกาะนะ ก็เกมนี้คือจะเป็นแนวแบบเออคล้ายๆลาฟนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเพราะเกมนี้เหมือนจะมีภารกิจต่างๆนะอ่านี่ไง ก็ต่อแพเลยละกันโอเค เมื่อกี้รู้สึกว่ามันเหมือนมีจำกัดการต่อแพด้วยนะอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าเออมันจะยังไงนะคือแบบให้เราสร้างไปได้เรื่อยๆหรือเปล่านะนี่ผมก็ยังไม่รู้นะ โอเคสร้างต่อไปเลย อ๋อเนี่ยเรากดสร้างเองได้เลยนะโอ้ตอนแรกผมนึกว่ามันจะสอนนะอ๋อเปล่ามันไม่ได้สอน โอเคแล้วก็กดหลังจากที่สร้างเสร็จก็ให้มันไป เก็บไม้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้สังเกตอะไรไหม เมื่อเมื่อกี้คือพื้นมันยังไม่ได้สร้างเลยนะ เนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวลองทำให้ดูอีกรอบ เดี๋ยวไม่ได้ เออลองสร้างให้ดูอีกรอบเดี๋ยว ต้อง โอเคเจอไม้ละมันเหมือนว่ามันบังคับให้เราไอ้นี่ก่อนนะ คือมันเหมือนเป็นกึ่งกึ่งฝึกนะตอนเนี้ยแต่ก็ยังแบบไม่ได้ฝึกเต็มตัวขนาดนั้นโอ้แสงสวรรค์ โอ้มันจ้าซะเหลือเกิน โอเคแล้วก็คาบไปนี่ไป แครอท อืม อ่าเสร็จ อ๋อเหมือนว่าไอ้ต้นไม้กับไอ้แครอทเนี่ยมันจะเป็นแบบที่ฟาร์มไม้นะ แล้วก็ต่อแพไปเลย <laughs> ความประทับใจแรก สร้างสร้างแพแบบยืนบนน้ำแต่แต่แบบยังสร้างแพไม่เสร็จเลยยืนบนน้ำแล้วนะโอเค แต่ไม่เป็นไรนะผมว่ามันก็แบบเออมันก็แบบไม่ได้ออกแนวแบบสมจริงอ่ะมันก็แบบ ออกแนวเป็นแบบแฟนซีดีนะเนี่ยผมว่ามันก็ภาพดูน่ารักดีนะ สร้างต่อเลย ดูเหมือนเราจะเลือกที่สร้างที่แน่นอนไม่ได้นะเหมือนว่ามันจะแบบ เหมือนจะแบบออกแนวเลือกเลือกให้เรามาแล้วแล้วก็ให้เราแบบแค่กดสั่งให้มันไอ้นี่ เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ สร้างต่อ เหมือนมีปลาด้วยนะแล้วก็เมื่อกี้ผมลองกดโอเคมันไปตกปลา ตกปลาแล้วหาอาหารมากินเหรอ แต่มันจะไม่มีหลอดอาหารเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนคน มีคนนะ แล้วก็ไปเก็บไม้ นี่ก็สร้าง แล้วก็ไปเก็บคนด้วย ไปช่วยคนด้วย โอเค อ่าได้คนมาละ โอเคอ่าคนยังสำลักน้ำยังสลบอยู่เลย โอเคได้คนมาเฮ้ยอันนี้ตัวละคร อ๋อนี่นะอ่ะแล้วก็ตัวเอกของเราผมนะที่หน้าดูแก่ๆนี่คืออดัมนะ แอปเปิลแค่ผลเดียวแล้ววันเดียวทำให้เขาต้องออกไปจากสวนเอเดนอ๋ออันนี้คือเหมือนเป็นแบบอดัมจากในตำนานเลยนะที่แบบเออตำนานมนุษย์คนแรกนะก็เป็นอดัมกับอีฟนะ แล้วนี่ก็ลี ลีลิวอะไรเนี่ย ละลิวละลิว ฉันอาศัยอยู่ในแม่น้ำไนล์อ๋อตัวนี้เหมือนเคยอาศัยอยู่ในแม่น้ำไนล์นะ ต่อเรื่อยๆอ๋อเหมือนว่าเราจะสร้างแพต่อไม่ได้นะต้องสร้างเป็นอะไรเนี่ยกัปตันรูมนะต้องสร้างห้องกัปตัน อาจจะเป็นเพราะว่าเรือมันจะเริ่มหนักไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องสร้างห้องกัปตันให้มันควบคุมเรือได้ คนพายเรือมา หวัดดี คนพายเรือ โอเคคนขึ้นมาละ มันต้องการอะไรเนี่ย ตุก โอ้ฉันคือนักตกปลาให้ฉันช่วยคุณไหม อืมเห็นนั่นไหมครับราคาสามสิบบาทให้ช่วยก็บ้าแล้วโอเค โอเคบอกปฏิเสธไปปุ๊บ <laughs> หายไปเลยนะ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้นี่ก็เป็นภารกิจเนาะ โอเคภารกิจ Ark Mission แสดงว่ามันมีหลายมีหลายที่แล้วก็มีหลายภารกิจเหมือนกันนะ โอเค อะไรวัดวิดีโอไม่ไม่ไม่ โอ้โหอืมเรียบร้อย บอกว่าไม่ดูเรียบร้อยครับ มันไปโดนตรงดูซะงั้นมันให้กดดูซะงั้นโอ้ จบละโอเคนะตอนนี้เราก็สามารถที่จะ craft กัปตัน room ได้แล้วนะก็ craft ไปเลย โอเคอดัมน่าจะเป็นคนสร้าง ไม้ไปเก็บมา แล้วก็ โอเคสร้างเสร็จ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันบอกมาสร้างบล็อกเดียวมันอยู่ๆมันกินไปตั้งสามบล็อก โอเคแล้วก็สร้างแพต่อได้เลยสร้างแพได้ยาวๆเลยอ่ะสิบแปดอัน โอ้มันต่อมันจะเป็นเรือเลยนะแล้วก็ไปเก็บไม้มา อ่าช่วยกันสร้างดีๆ เอ้าตอนแรกก็ช่วยกันสร้างสองอันมาจู่ๆกลายเป็น เอ้าไม่ไม่สร้างให้เสร็จก่อนแล้วปะโถเอ้ย มันจะเสร็จอยู่แล้วแล้วก็ไปเก็บขวดมา ไม้ด้วย สามารถอัปเกรดต้นไม้ได้แล้วไปเลย เรียบร้อย อ่ากลายเป็น คู่ production บวกหนึ่งร้อยกลายเป็นร้อยห้าสิบคู่ต้นไม้มีผลเพิ่มผลมาแค่เลย เสียไปตั้งหลายหลายไม้นะเป็นพันๆได้มาแค่เพิ่มแค่ผล โอเคผมนะก็จากที่ดูข้างล่างผมนะตอนนี้เราก็ได้มาเป็นเออไม้คูณสองของนะเป็นเวลาสิบนาทีนะ ซึ่งแน่นอนผมนะว่าเราไม่ได้ได้มาฟรีๆผมนะ ต้องดูโฆษณานะครับผม <laughs> ฟูโฆษณามาอยู่ใกล้ๆนะผมเลยกดดูไปไปที่เรียบร้อยแล้วก็ตกปลาคนนึง ก็มันอาจจะช่วยทำให้แบบ เออเล่นได้ไวขึ้นนะแล้วก็ไปเก็บไม้ตรงนั้นด้วย แต่ความจริงเราไอ้ตรงปุ่มคูณสองเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องแบบกดก็ได้นะเออมันให้มันก็แล้วแต่เราเราจะกดไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไอ้ที่ขึ้นมาขึ้นมาตอนแรกอะที่เป็นเหมือนผู้หญิงอะไอ้นั่นคือผมไม่รู้ว่ามันกด มันกดแบบไม่ให้ดูโฆษณายังไงนะ แต่ตอนนี้คือก็ ก็ขึ้นเร็วดีเหมือนกันนะสำหรับไม้ โอ้โหเพิ่มโคตรเยอะเลย ไม่ได้เร็วดีหรอกโคตรเร็วเลยผมนะ สิบนาทีเลยนะไม้ที่มันเพิ่ม จริงๆตัวละครมันก็มีอยู่เออถือว่าก็ไม่ได้เยอะมากนะก็มีน้อยอยู่ประมาณสิบสามตัวนะแล้วก็ตัวแรกก็จะเป็นตัวอดัมนะที่เราแบบมาตอนแรกเราเปรียบเสมือนพระเจ้าแล้วก็ปล่อยมันลงแพนะ ก็ไม่รู้ว่า <laughs> มันจะไปไงต่อ อ่ะไอ้ไอ้คนพายเรือมาอีกแล้วมาให้เราซื้อสามสิบบาทป่ะนะ แล้วก็เดี๋ยว อืมหลักอะไรกันตกปลาแบบ ผ่านมาจาก มุมแค่ตรงนั้นอะแค่กระติดนึงอะยังจะตกปลาได้กันนะ แหมสุดยอดจริงๆ เฮ้ยโอเคเราสร้างได้แล้ว โอเคตอนนี้ก็สามารถอัปเกรดแครอทได้ผมนะจากหนึ่งร้อยห้าสิบไปเป็นสองร้อยยี่สิบห้านะโอกาสได้ไหม โอเคอัพไปเลย แล้วก็ไอเนี่ย โอ้โหสามสิบบาทเหมือนเดิมออกลงเรือไปเลยเตะลงไปแล้ว โอเคคู่ไปแล้ว โอเคแล้วก็เก็บไอเทมมา มาให้หมดเลย รู้สึกว่าไอ้เวลาสิบนาทีตรงนี้ผมนะรู้สึกว่าเออมันมันจะนับในตอนที่เราเข้าเกมผมนะถ้าเราออกเกมเนี่ยรู้สึกมันจะไม่นับนะเพราะว่าเมื่อกี้เออพื้นที่เต็มผมนับเลยต้องไปเคลียร์นิดนึงนะก็เลย พอเข้ามาเกมอีกทีเนี่ยเออเวลาของไอ้ไม้คูณสองเนี่ยมันก็ยังอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะหายห่วงเรื่องนี้นะว่าแบบถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบกดดูคูณดูโฆษณาไปคูณสองเนี่ย แล้วมันแบบมันจะหายไหมคือออกเกมก็ไม่หายผมนะ ก็น่าจะต้องเข้าเกมแบบได้ใช้แบบ ให้มันแบบเออสมกับที่เราได้ดูโฆษณาไปจริงๆนะ โอเคตอนนี้ก็เก็บไม้ไปเรื่อยๆเลย โอ้แสงสวรรค์อีกละโอ้แสงสวรรค์ อันนี้คือน่าจะเพิ่งเช้านะมันเลยแบบมีแสงสวรรค์มาแบบนี้ โอ้ มันเหมือนจะติดจอเลยนะตอนแรกอะ โอเค ก็น่าจะอีกแป๊บเดียวก็น่าจะคราฟของได้หมดแล้วนะเพราะว่า ตอนนี้คือแบบ อืมอาจจะไม้ที่ลอยมาอาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่า ต้นไอ้ ผลผลิตที่ได้จากเออไอ้แครอทกับต้นไม้เนี่ยบอกเลยผมนะว่ามันเยอะจริงๆนะ เก็บทีนึงนี่แบบโอ้ได้เป็นพันอะ โอ้ยโอ้ยโอ้โหเก็บเก็บทีได้อย่างเยอะเลยนะ โอ้แบบพอเรากดคูณสองเข้าไปเก็บทีได้อย่างเยอะเลยเราสามารถ craft paddle ได้แล้วนะ ก็นี่เหมือนจะเป็นไม้พายนะ มันคือแพแบบเอาไว้แบบพายเรือออกออกจากแพนี้หรือเปล่า หรือมันคืออะไรเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะ Overload Production ศูนย์ไปยี่สิบ ไปเก็บขวดมา อ๋อเหมือนมันจะแบบให้เป็นที่พายแบบสำหรับให้ให้แพมันลอยไปข้างหน้านะเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็รู้สึกเหมือนมันมีสองข้างด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นไปตามที่พูดนั่นแหละนะต่อไปเราก็เหลือทำ paddle อีกอันกับเสา เสาเรือนะกับเอ่อกลางใบเรือโอเคจริงๆอ่ะคือไอ้ถ้าเราแบบรอผลผลิตจากไอ้แครอทกับไอ้ต้นไม้เนี่ยบอกเลยนะว่ารอจากไอ้เนี่ยได้มาเป็นแบบพันสองพันอ่ะ บวกคูณสองไงมันก็เยอะอยู่พอสมควรอ่ะ แล้วก็บวกมีสองคนมันก็ช่วยกันเก็บได้เยอะเลย โอเค ก็ตอนนี้ก็สามารถที่จะ craft paddle อีกอันได้แล้วนะก็ craft ไปเลยละกัน โอเคขึ้นมาก็สร้างอดัมนี่ดูเหมือนจะแก่นะแต่ก็แรงเยอะพอตัวเนี่ยสามารถสร้างไอ้ของพวกนี้ได้ overall production โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้แปลกๆนะรู้สึกเหมือนตอนสร้างเนี่ยมันเหมือนขึ้นเหมือนแบบ เป็นสี่เหลี่ยมแบบแพเลยนะแต่พอออกมาแล้วมีเล็กกระติดนึง โอเคไปเก็บไม้เฮ้ยสองอันติดเลยไปเก็บมา เก็บเก็บเก็บโอเคสร้างอะไรละ small เรียบร้อยสร้างไปเลย ปึ๊บปึ๊บ โอเคสร้าง อ่าเรียบร้อยสร้างเสร็จหมดแล้วครู โอเคไปเลยกลางใบเรือไปเลย มัน โอเคเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวมันพายคนเดียวไปเลยเนี่ยอดัมยังไม่ทันพายเลยโอเค ไปละ ไปเกาะ อื่นเลย โอ้เสียงดนตรีอย่างชิลเลยผมนะ มีนกลอยผ่านด้วย เฮ้ย อันนั้นจีซัดมันอะ โอ้ผมผมขาวเหมือนจีซัดเลยใช่จีซัดป่ะน่ะ กำลังกระโดดโลดเต้นเลยไม่น่าใช่ละ โอเค มาถึงแล้วนะเรามาถึงเกาะละ โอ้มีคนป่าแล้วก็เหมือนแบบเหมือนจีซัดนะอันนี้คือเป็นคนติดเกาะหรือว่าอะไรเนี่ย โอ้แล้วเมืองมาเมืองอย่างงู้นงี้โอ้ เอส โอ เอส อ๋ออ๋อเหมือนว่ามันติดเกาะมานะมันแบบอาจจะส่ง เอส โอ เอส นะแต่ไม่มีใครมาเลย อ้าวเฮ้ยแล้วมันทิ้งแพแล้วก็ออกไปแพเล็กๆน้อยๆเพื่ออะไรเนี่ย เฮ้ยเหมือนเราไปส่งไอ้นี่เปล่าไปส่งให้ถึงเมืองมันหรือเปล่า อ๋อ โอ้มันเหมือนจะมีเกาะต่อไปอีกนะ ทีนี้ก็ได้เป็นเชมมานะอยู่ในระดับแร โอเค chapter สอง Lost Temple เอ้ย Temple Lost Temple โอเคตกปลา ก็เออ มันก็คงมีประมาณนี้เนาะสำหรับไอ้อันแรกตอนนี้ก็มา chapter สองละ ก็ถ้าผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันผมนะก็ chapter สองก็ไว้ต่อคลิปหน้าผมนะ